Fortuner TRD Sportivo นะคะ ใครที่หาอยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดและคันนี้นะคะ ชุดแต่งแบบจัดเต็ม แต่งภายในมาเป็น Kevlar ทั้งหมดเลย เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ คันนี้เลยค่ะที่อยากจะนำเสนอนะคะ Toyota Fortuner นะคะ ตัว TRD Sportivo นะคะ ตัวปี สองพันสิบแปด นะ เครื่อง สองพันแปด นะคะ ปี สองพันสิบแปด ได้มาในราคาสุดพิเศษค่ะ คันนี้นะคะ เพียงแค่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท มาพร้อมกับไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นบอกเลยว่าใช้งานน้อยนะคะ รถบ้านแท้ๆเลย กรณีที่ลูกค้าซื้อสดนะคะ ไม่มี แวต เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้ซื้อสดฟรี แวต ไปเลย รถบ้านสวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะคะ หาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ นี่เลยค่ะด้านหน้าคันนี้ได้มาเป็นสีขาวแบบเดิมๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟใหม่ Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ และที่สำคัญนะคะ ด้านบนไฟตรงนี้นะคะ เขาก็จะแต่ง Kevlar มาด้วยนะคะ ในส่วนของแม็กนะคะ อันนี้เขาก็จะเปลี่ยนแม็กลายใหม่มานะคะ เป็นแม็กที่ลงตัวมากๆเลยนะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ยางปีใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะตัวนี้นะคะแต่งมาก็จะมีแต่งรอบนอกมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ภายในของเขาก็จะเป็นในส่วนของ Kevlar ที่เขาให้มาแต่รับประกันเลยว่าเครื่องเดิมสภาพเดิมๆแน่นอนนะคะ ตัวกระจกนะคะ นี่เลยก็จะแต่ง Kevlar ตัว TRD นะคะ แล้วก็นี่ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวด้านบนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันสาดด้านบนนะคะ หรือว่าตัวเปิดตัวจับของเขาก็แต่ง Kevlar มาด้วยนะคะ นี่โลโก้ TRD นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของออปชันของเขาก็คือจะมี keyless มาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะด้านบนก็จะเป็น rack หลังคาปกติเลยนะคะโฉม Fortuner ตัวปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า โลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ Toyota Fortuner นะคะ TRD Sportivo ได้มาเป็นตัวขับ สี่ ด้วยนะคะ เครื่อง สองจุดแปด นะ มีกล้องมองหลังมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วคันนี้ก็มีเซ็นเซอร์มาให้แบบรอบคันเลยทีเดียวนะ ตัวเปิดนะคะ สามารถเปิดจากตัวรีโมทก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะเปิดจากตัว รถก็ได้เลยนะคะนี่เลยด้านท้ายนะ อันนี้คือได้มาจากเจ้าของเดิมด้วยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เดิมๆก็มีให้อุปกรณ์ของครบแน่นอนนะคะคันนี้ ส่วนด้านท้ายนะ ด้านหลังของเราก็สามารถจุของจุคนได้เยอะลูกค้ารู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็น SUV ขนาดใหญ่นะคะสำหรับตัว Fortuner นะ คันนี้ก็เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ สีน็อตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือสภาพเดิมๆ จากป้ายแดงยังไงคันนี้เหมือนกันนะคะ ตัวเบาะนะคะ ด้านหลังก็สามารถพับได้เลยนะ ด้านหลังสุด ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ ด้านกลางนะคะ แถวที่สองนะคะ ก็จะเป็น หกสิบ สี่สิบ นะ อันนี้ก็สามารถพับเบาะไปได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สายแคมปิ้งนะ แน่นอนว่าคันนี้นอนได้แบบสบายๆเลยนะคะ พับเบาะลงหรือว่าไปกันแบบครอบครัวไปต่างจังหวัดนะคะกำลังเครื่องดีมากเลย เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นด้านในกันบ้างว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวไปชมกันค่ะปะมาค่ะ เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าสำหรับคันนี้นะคะ ที่บอกว่า ลูกค้าเก่านะคะ ดูแลมาอย่างดีเดี๋ยวเรามาดูคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขานะนี่เลยให้มาค่อนข้างที่จะกว้างเลยสำหรับคันนี้นะคะแล้วก็คอนโซลตรงนี้นะ ฟังก์ชันนะคะเดิมๆจากศูนย์นะคะ เป็นจอ touch screen จากศูนย์นะแอร์สองฝั่งแบบนี้แล้วก็แต่งลาย Kevlar มาด้วยนะคะ ชุดแต่ง TRD ที่เขาให้มานะสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยโหมดทุกอย่างใช้งานได้ปกติแอร์ออโต้นะคะ เลือกใช้งานได้เลย แล้วส่วนด้านล่างเลื่อนลงมานิดนึงนะคะ ก็จะมีจุดเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ power outlet ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลกลางจะเป็น Kevlar นะคะ เปลี่ยนมาใหม่ นี่ทั้งแถบเลยนะคะ สวยลงตัวมากๆเลย ดูสปอร์ตดูเท่มาก แล้วก็จะมีช่องใส่ของแบบนี้นะคะ นี่สองชั้นแบบนี้เลยนะคะ เป็นหนังนุ่มๆ soft touch สีดำแบบนี้นะชอบมากๆ ดูด้านหน้าอายพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มี paddle shift ด้านหลังเปลี่ยนมาใหม่เหมือนกันนะคะ ตัว TRD อุ้ยสวยสปอร์ตมากสำหรับคันนี้ ชอบพวงมาลัยนะคะ ที่สำคัญนะไม่ช้ำไม่โทรมเลย ไมล์ห้าหมื่นกิโลเท่านั้นลูกค้าใช้งานน้อยมากนะคะ แล้วก็ดูแลรถอย่างดีดูจากสภาพด้านในคือรู้เลยว่ารักรถพอสมควรเลยนะคะสำหรับลูกค้ารถคันนี้เนาะในส่วนของด้านบนนะคะ ช่องใส่ของในส่วนโหมดไฟนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย ถุงห่อยังอยู่อยู่เลยลูกค้าขานะคะ ใช้งานทุกอย่างได้ปกติเลย ในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่านะคะ เบาะนะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะหนังแดงสลับดำนะคะ คาดด้ายแดงมาด้วย ที่สำคัญมียางปูพื้นด้านล่างมาด้วย มีพรมมาให้ด้วยนะคะ ภายในนะคะไม่ช้ำไม่โทรมเลย แล้วก็ที่อยากจะบอกนะคะ ในส่วนของตัวนี่ตัวเบรกหรือว่าคันเร่งของเขานะคะ ก็จะมีแต่งมาด้วยนะ เป็นของ TRD เขาเองเลยนะคะ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ไปดูสภาพความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ feel การนั่งด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะนี่เลยนะคะ เรามาลองนั่งด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวเบาะนะคือไม่ช้ำไม่โทรมเลยลูกค้าดูนะ ใช้งานน้อยจริงๆสำหรับคันนี้นะคะ ส่วนโหมดไฟโหมดแอร์นะคะ มีแบบแอร์ราวเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่าเลือกใช้โหมดได้เลยกดกันได้เลยนะคะอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของจุดเสียบ power outlet ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมีไฟบ้านนะคะ ให้เสียบใช้งานตรงนี้ได้เลยนะคะ ช่องแขวนของใส่ของนะคะ ตรงนี้ถือว่าเรียบร้อยดีนะ ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบเก็บงานใหญ่ ๆ เลย อันนี้ก็ลองพามาดูด้านหลังดูเนาะสำหรับคันนี้นะคะ มีที่พักแขนช่องใส่แก้วน้ำสองช่องอันนี้คือปกติเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีพรม TRD มาด้วยนะคะ ของเขาเองเลยนะ แล้วก็มียางปูพื้นให้สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ยังไงเข้ามาได้รถไว้ใช้งานแน่นอนเราไม่ได้มีแค่ Fortuner คันนี้คันเดียวแต่วันนี้เราเอาคันนี้มา present ให้ลูกค้าดูเพราะเป็นรถเข้าใหม่นะคะ ยังไงถูกใจแน่นอน ลองเข้ามาเลือกชมกันค่ะ บ๊ายบาย